สวัสดีค่ะ วันนี้เราเอาตัวอย่างผลงานสวยๆจากอู่สมควรชลบุรีมาให้ทุกคนได้ดูอีกแล้วนะคะคันในคลิปเลยเป็น สิบ ล้อ ISUZU เดก้าเครื่อง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เป็น สิบ ล้อเพลาเดียวนะคะ ลูกค้าสั่งเป็นกระบะคอกสูงเปิดได้ สิบ บานเราก็จัดให้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจกระบะนะ เข้ามาเลือกดูตัวรถกันก่อนได้แล้วสเปคกระบะอยากได้แบบไหนสามารถสั่งได้ทุกสเปคเลย จะเอาเปิดข้างได้ไหมนะคะ จะเอาคอกสูงหรือเปล่านะคะ แผงข้างสูงเท่าไหร่ประตูแต่ละบานกว้างเท่าไหร่ สามารถกำหนดได้ทุกสเปคงานเลยนะคะ และที่สำคัญเลย ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะ ว่าอยากได้สีแบบไหน เพราะว่าเราทำให้ใหม่ทั้งลูกเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในนะคะ ตัวคอกตัวแรปลายถ้าลูกค้าอยากได้ก็สามารถสั่งได้เลยนะ เดี๋ยวเราไปดูฉบับที่เสร็จสมบูรณ์กันดีกว่าค่ะ ว่าจะสวยขนาดไหน อันนี้ก็เป็นฉบับเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ก็คือทำให้ใหม่หมดเลยบิ้วใหม่ชุดใหญ่เลยนะคะ ก็คือจะเป็นกระบะทำสีให้ใหม่ทั้งลูกเลย แล้วก็ทำสีหัวให้ใหม่ทั้งหัวเลยทำสีคัสซีใหม่นะ เดินไฟให้ใหม่รอบคัน มียางให้ใหม่สิบเส้นเลยล้อกระทะนี้เราก็ทำสีให้ใหม่นะคะ มีแบตเตอรี่ให้ใหม่หนึ่งคู่ภายในหัวเก๋งเราเก็บให้เรียบร้อยเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอร์วิทยุติดฟิล์มถ้าเบาะขาดเราหุ้มให้ใหม่ ถ้าพวงมาลัยขาดเราหุ้มให้ใหม่เลย ถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจนะคะ เข้ามาเลือกดูตัวรถกันก่อนได้เลยนะคะ ที่นี่สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศเลย อย่าลืมผ่านไปผ่านมามาดูรถกันนะคะ